สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Ford Mustang นะฮะ คันนี้จัดชุด full นะฮะ เดี๋ยวจูนเป็น stage สองด้วยครับ แต่ว่าดูงานท่อก่อนเรา custom อะไรไปบ้าง คันนี้นะครับ ก็เลือกใช้ปลายเป็นคาร์บอนนะฮะ ขนาด สี่ นิ้วก็เรียกว่าเต็ม diff เลยนะครับ แบรนด์ Akrapovic หม้อเป็น EURO ARTS EXHAUST นะครับ ซ้ายขวา อันนี้สแตนเลสเดินเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ เต็มระบบยัน downpipe นะครับ ข้ออ่อนพรีเมียม downpipe เราก็จะมีสูตรเป็น downpipe ซิ่งนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะฮะ โหดแค่ไหนสักครู่ โอ้โห โอ้โห อือหือ ดีดดิ้นทุกเกียร์นะครับ Ford Mustang สองพันสิบเก้า เกิดมาแกร่งนะครับ คันนี้จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ มีระบบเปิดปิดวาล์ว Full Set นะฮะ แล้วก็คันนี้ทำการจูนเป็น stage สอง แต่ที่เราไม่ขึ้น dyno เพราะว่ารถคันนี้มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์เลยนะจูเนอร์
อ่า
ไอเซ็นเซอร์
pressure pressure sen pressure sensor
ผมก็เลยทำการจูนถนนไปก่อน เพราะว่าติดการจูนบน dyno อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บเนียนบน dyno เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิป dyno ให้ดูละกัน ตอนนี้ก็คือ full set แล้วก็จูนถนนไปแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนเซ็นเซอร์แล้วเราก็ค่อยมาจูน dyno เก็บเนียนให้อีกที ผมขออนุญาตให้ฟังเสียงข้างนอกนะสักครั้ง แสบซวงนะครับ สนใจนะครับ Ford
จอดเติ้ลเลยดิ มีเสียงป๊อปคอร์น
Ford Mustang นะฮะ จะมาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST มีโลเปิดปิดวาล์วนะฮะ อันนี้เป็นตัวฟังก์ชันที่มี control ที่พวงมาลัยก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าจะจูน อี ซี ยู เป็น stage สอง ให้แรงขับสนุกดึงตึงเกียร์ต่อเกียร์ชิดๆจัดๆมาอาร์ทอซิงได้เลยครับ สูตรลับหญิงทองหล่อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าบน dyno นะ